ทุกคนครับวันนี้เพียวมีภารกิจปลูกป่านะครับกับโครงการพริมาอาสาปีสี่เพิ่มผืนป่าซับคาร์บอนสู่ความยั่งยืนด้วย ซึ่งวันนี้นะครับผมมากับบริษัทพริมามารีนจำกัดมหาชนที่เขาให้บริการขนส่งและจัดเก็บน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปน้ำมันกึ่งสำเร็จรูปและปิโตรเคมีเหลวทางเรือให้กับลูกค้าตามความต้องการของลูกค้าอย่างครบวงจรเลยนะครับรวมถึงการให้บริการเรือขนส่งที่ให้การสนับสนุนงานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมกลางทะเลและการบริหารจัดการเรือครับเกือบลืมบอกไปฮะว่าวันนี้เราเดินทางด้วยรถ อี วี ปราศจากสันดาปที่ทำให้เกิดมลพิษด้วยนะครับไปกันครับ และตอนนี้นะครับเราไปอยู่ที่เชิงเขาเจ้าบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับ และนอกจากนี้นะครับกิจกรรมนี้เรายังได้อาสาสมัครถึง ห้าสิบห้า คนมาร่วมกิจกรรมด้วย
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีมากครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมปลูกป่าในวันนี้ครับผมก็ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ได้ลดปัญหาโลกร้อนให้กับโลกเราค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหาโลกร้อนค่ะเราปลูกเยอะมากในพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่เลยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับเราก็เคยปลูกป่าที่กาญจนบุรีมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับรวมไปถึงการปลูกป่าโกงกางที่บางขุนเทียนมาแล้วจำนวนสองปีด้วยกัน แล้ววันนี้นอกจากพี่ๆจิตอาสาจากพรีมามาร่วมกิจกรรมแล้วเรายังมีน้องๆจากโรงเรียนบ้านโป่งเกตมาร่วมกิจกรรมด้วย
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ป่าไม้และต้นไม้ค่ะช่วยลดโลกร้อนส่งเสริมให้น้องๆเพื่อนๆนะคะรู้จักรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ดีค่ะที่ได้มาปลูกต้นไม้ค่ะเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ค่ะมีที่อยู่ของสัตว์ป่าด้วยค่ะ
เป้าหมายของโครงการพรีมาอาสานั้นเขาต้องการปลูกต้นไม้ทั้งหมดหนึ่งร้อยไร่ วันนี้ก็คือจะปลูกทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ฮะแต่ถ้าจะคิดเป็นจำนวนต้นก็ประมาณ สามพันสี่ร้อย ต้นฮะ แล้ววันนี้ครับต้นไม้ที่เราปลูกกันนะครับจะมีทั้งต้นประดู่ต้นสักต้นยางนาต้นตะเคียนต้นสะเดาซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานั้นเป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดเลยครับซึ่งการปลูกต้นไม้ยืนต้นหนึ่งต้นนั้นนะครับสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ย เก้าถึงสิบห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเลยทีเดียวครับ
วิธีการการดูดกลับคาร์บอนนะครับที่การปลูกป่าเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดณปัจจุบัน ปีนี้เป็นปีแรกที่ทางบริษัท PrimaMarine นะครับได้รับการอนุมัติจากองค์การก๊าซเรือนกระจกหรือ
ครับ
ที จี โอ นะครับใน operation ของ PrimaMarine เนี่ยเราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปเป็นจำนวนกี่ตันนะครับวันนี้ในทางกลับกันนะครับเราพยายามปลูกป่านะครับเพื่อให้เกิดกิจกรรมการดูดกลับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ฉะนั้นการปลูกป่าเนี่ยนะครับก็ขอยืนยันว่าจะมีเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีมากขึ้นและมากขึ้นในปีต่อไป
ปีหนึ่งปีสองเราปลูกป่าโกงกางปลูกป่าชายเลนนะฮะปีที่สามเรามีปลูกป่าบกที่ทองผาภูมิที่กาญจนบุรีไทรโยค
ครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาที่
บ่อทองชลบุรีฮะพื้นที่ป่าทั้งหมดสิบเจ็ดไร่ปลูกต้นไม้เบญจพรรณนะฮะ
ทำไมถึงต้องเป็นไม้ยืนต้นครับพี่
ไม้ยืนต้นจะดูดซับคาร์บอนได้ดีดีดีกว่าพวกไม้ล้มลุก
นอกจากปลูกป่าแล้วนะครับยังให้ความสำคัญกับการเดินทางด้วยรถ อี วี รวมถึงกล่องใส่อาหารกลางวันที่ทางพรีมาเตรียมมาเนี่ยเขาใช้เป็นกล่องกระดาษแล้วก็ใบตองนะครับรวมถึงอุปกรณ์ในการปลูกป่ายังใช้เป็นพวกไม้ไผ่อีกต่างหากเกือบลืมออกไปฮะเสื้อตัวที่ผมสวมใส่อยู่นี้ที่พริมาอาสาปีสี่นะครับที่นักจิตอาสาทุกคนสวมใส่นั้นทำมาจากขวดพลาสติก recycle ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรจำนวน แปด ขวดด้วยกันก็จะได้เสื้อเท่ๆแบบนี้หนึ่งตัวครับ ที่เราทำเยอะขนาดนี้นะครับก็เพราะว่าต้องการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นการสนับสนุนเป้าหมายของประเทศไทยในการเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า ครับ และที่เราปลูกกันมานะครับเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆแบบนี้และในอนาคตมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ